สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีทุกคนที่ติดตามและเข้ามาดูตอนนี้ฮะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่อง Channel Jedza CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง รถคันนี้ในการตัดสินใจที่ผมออกรถคันนี้มานะครับ ว่าทำไมผมถึงออกรถคันนี้มา เหตุผลที่ผมออกมัน แล้วก็ ความคิดต่างๆที่ ออกมันมาฮะ แล้วก็จะแนะนำคนที่กำลังคิดและตัดสินใจที่จะออกเจ้า CBR หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะครับ ว่า จะตัดสินใจได้ง่ายหรือยาก ยังไง จะเลือกมันดีไหมหรือไม่ดีฮะ อ่า เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ คือส่วนตัวแล้วอ่ะผมเป็นคนชอบขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว ผมออกทริปบ่อย เมื่อก่อนตอนผมขับรถเล็กอ่ะ ผมก็ขับ เวฟทริปแรกเลยแบบ เวฟไปที่ภูทับเบิกนะฮะ ใครที่อยากเห็นว่าเป็นไงก็ ลองเข้าไปดู VDO ในช่องนะฮะ ว่าเป็นไง ตอนนั้นเป็นทริปแรกครับ ใช้ขับเวฟไป อย่างว่าครับรถเล็ก ซีซีมันน้อย แล้วก็ขับทางไกลมันก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าคนชอบและรักในการเดินทางนี่ก็ ก็ ไปได้ครับ แต่เหนื่อย แล้วสบายไหมก็สบายฮะ ขับเรื่อยๆ ชิวๆ ข้อเสียรถเล็กก็เติมน้ำมันบ่อย แต่ก็ต้องจอดพักบ่อย อยู่แล้วเพราะว่ามันเหนื่อยใช่ไหม รถกำลังมันน้อย อันคือทริปแรก อันนี้คิดทริปต่อไปก็คือขับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะฮะ เมื่อก่อนก็ขับแต่ไม่รถผมหรอกยืมเพื่อนมา อยากลอง ขับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไปน่านมา นี่ พีคเลย โคตรเหนื่อยผมบอกเลยเหนื่อยมาก แล้วผมไปสองคนกับแฟนผม คนซ้อนนี่ก็จะลำบากหน่อย นะฮะ ก็เหนื่อยอ่ะ ไปเหนื่อย ขับก็เหนื่อย ความเร็วก็ทำไม่ได้ เอ็ม ขับได้แค่ร้อยเดียว ท่อก็ดังเอาหูชาบิดอยู่งั้นก็ได้แค่ร้อยเดียว ก็เลย มาคิดว่า เออ เป็นคนชอบออกทริปอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจว่า อยากได้บิ๊กไบค์สักคันหนึ่ง ชอบ ชอบแหละ ชอบมอไซค์อยู่แล้ว อยากได้บิ๊กไบค์ ตอนนั้นก็ คิดว่าจะออกรุ่นอะไรดี แล้วก็ เลือกไว้เลย เล็งไว้ ตอนนั้นเล็งเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะฮะ ตัวที่แล้ว ตัวเก่า แต่มันติดอยู่อย่างว่า มันไม่มี Upside Down มันไม่มี Slipper Clutch นะฮะ มันไม่มี ไฟบอกเกียร์ อันเนี้ย อันนี้คือไอ้เลขบอกเกียร์ผมซีเรียสมากเลย ผมว่ามัน รถพวกนี้มันถ้าไม่บอกมัน เราไม่รู้ว่าเราอยู่เกียร์ไหนนะ สับเกียร์ว่าวเกียร์หก เกียร์เจ็ดเลยอะ ไปเจ็ดไปแปดเลย <laughs> ถ้าไม่มีอ่ะ ผมเลย เออ ผมเลยเล็ง เล็ง จาก ซี บี เนี่ยไปที่ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นักเก็ตเลย แต่ชอบสปอร์ตนะ แต่ มัน ออปชั่นมันเยอะ เอ็ม ที ศูนย์เก้า มันได้แบบทั้ง Quick Shift Upside Down เครื่องสามสูบ เสียงก็เพราะนะ Cross Plane ด้วย torque ก็หนัก ผมว่าน่าจะขับสนุกไงตอนนั้น เล็งเลยว่าจะไปออกอยู่ แล้วก็ดูอีกตัวนึงก็คือ แซด เก้าร้อย แซด เก้าร้อย มา ออปชั่นก็เยอะเหมือนกัน อย่างน้อยก็มี Upside Down แล้ว แล้วก็รูปทรงก็สวย สี่สูบด้วย ของคาวา นี่เลยดูสองรุ่นนี้เลยแบบประเมินแล้ว แล้วก็กับ ซี บี เนี่ย ดูอยู่มาสามรุ่น อ่า ก็ดูไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอาพวก naked เนาะ เพราะว่า ผมคิดว่า ออปชั่นพวกเนี้ย ที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นน่ะ ไอ้พวกไฟบอกเกียร์เอ่ย Upside Down เอ่ยเนี่ย ถ้า HONDA แม่งออกมานะ ผมพูดเล่นๆกับแฟนผม ถ้า HONDA แม่ง หกร้อยห้าสิบ คลาสเนี้ย ถ้าแม่งใส่ ออปชั่นพวกนั้นมา ไอตัว R เนี่ย ถ้ามันไม่ตัว R ถ้าเป็นตัว F แต่มันออกมา ผมกดแน่ พูดเล่นๆอยู่ประมาณสักสองเดือนนี่แหละฮะ สองเดือนแล้วมันก็เปิดตัวแบบ ไม่มีข่าวข่าวที่มันจะบอกว่ามันจะออกมาเลย มันออกมาแค่ตัว naked มันอะไอเราก็มันไม่ค่อยชอบแล้วเนาะ รู้ว่า naked จะออกมาก็ไม่ชอบทรง ทรงมันไม่ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ แต่ไม่ไม่ค่อยชอบไฟมันกลมๆ แต่สุดท้ายตัวนี้ก็เปิดตัวออกมาแล้วปั๊บผมเลยเอาแล้ว รู้เลยว่า ชอบ ยังไงก็โดน ยังไงก็ใช่ ก็เลยไปงานจองที่งานมอเตอร์เอ็กโปเลย ก็เลยโดนเจ้าตัวนี้มา เฮ้ แล้วคนที่กำลังจะออกบิ๊กไบค์นะฮะ และตัดสินใจอยู่ กำลังคิดอยู่นะฮะ ว่าจะออก ดีไหม จะออก หกร้อยสิบ ตัวนี้ดีไหม ผมพูดเลยในที่ผมใช้งาน มากับตัวนะฮะ ขับมันมาแล้ว สามพัน กิโลอ่ะ มันเป็นรถที่ดี ขับง่ายเป็นมิตรกับคนขับมา HONDA ขับง่าย อัตราเร่งก็ดี ดีกว่าตัว F อีก เพราะผมลองขับตัว F ของพี่ในกลุ่มมา ครับ อัตราเร่งดีกว่า เพียวกว่า ขับง่ายกว่า แต่ข้อเสียก็ อย่างว่ามันหมอบเนาะ แฮนด์มันหมอบก็จะปวดข้อมือหน่อย ปวดแขน ปวด ปวดหลัง ปวดคอ ต้องหมอบ แต่ก็รับได้ครับ เพราะขับสปอร์ตนี่มันสนุก ขับสนุก ตัวนี้ขับสนุก ใครคิดอยู่นี่ก็ ก็โดนซะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าพวก maintenance มันอย่าไปคิดมากครับในส่วนส่วนนั้นน่ะ ถ้าคิดจะขับรถพวกนี้แล้ว มัน มันก็ไม่แพงเท่าที่คิดหรือว่าสู้ไม่ไหวนะ ผมว่านะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ย มันก็ สองพัน โล สามพัน โลเปลี่ยนที แล้วก็ พวกโซ่สเตอร์อะไรพวกนี้ มันเป็นของที่ต้องเปลี่ยนแต่มันก็นานครับกว่าจะได้เปลี่ยนแต่ที ระยะการใช้งานมันก็นาน ถ้าเราขับรถไม่กระโชกโคกฮาก ไม่ยกล้อไม่อะไรเงี้ย ก็ใช้ในยาวๆไป ไอ้พวกกงพวกกองน้ำมันเครื่องมันก็มีระยะของมัน มันก็ไม่เปลี่ยนบ่อยๆนะ มันก็ไม่หนักครับ ถ้าดูแลรักษามันอ่ะ อย่าไปคิดมากในส่วนนี้ ออกมาแล้วยังไงก็มีเงินเปลี่ยนแน่นอน การันตีเลย ยังไงก็มีเงินเปลี่ยน ถ้าคนออกมาแล้วอ่ะ เพราะว่าของมันต้องเปลี่ยน มันของมันจำเป็นนะ ก็จะพูดเรื่องต่อไปก็อะไรดี อ่า การออกทริป ทริปแรกผมไปตาก ไปขอนแก่นก่อน เข้าเขาค้อ แล้วก็ขึ้นไปที่จังหวัดตาก อันนี้คือแบบได้สัมผัสกับรถแบบจริงๆจังๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยได้ขับเพราะทำแต่งานอยู่ต่างจังหวัดออกไซต์งานไม่ไปไหน เลยก็ไม่ค่อยมีเวลาขับกลับมาขับก็นิดๆหน่อยๆแต่พอปีใหม่นะแบบผมใช้รถแบบเต็มๆและจริงจังมาก ในการออกทริปก็บอกเลยขับสนุกแต่เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองสปอร์ตนะเนาะต้องหมอบแต่ดีที่ไม่เหนื่อยกับลมถ้าเป็น naked นี่จะเหนื่อยกับลมหน่อยเวลาเราใช้ความเร็วเนาะถ้าสองร้อยเอาไม่ต้องถึงสองร้อย ร้อยเจ็ดผมว่าก็เหนื่อยแล้วขับ naked อะ ขับมาก็ดีครับขับดีขับสนุก เข้าโค้งแรกๆกลัวมากเลยตอนนั้นคือแต่พี่ในกลุ่มเขาแบบบอกไม่ต้องกลัวรถมันขับไม่ยากมันก็ขับไม่ยากจริงครับเวลาเทโค้งเทโค้งอ่ะคลิปก่อนหน้าที่ผมไปอ่ะลองดู มันก็ โค้งง่ายครับเข้าโค้งง่ายยิ่งเป็นสปอร์ตด้วยเนาะโอ้เจอโค้งแบบ เข้าสบายอ่ะแบบขับ สนุก ซ้อนสองด้วยนะแบบตอนเทอ่ะก็เสียวๆอยู่เนาะ คนแต่คนซ้อนแม่งใจ <laughs> ผมลงผมว่าผมก็ลงเยอะนะแต่ลงไม่สุดเพราะผมก็กลัวนะรถใหม่แล้วผมก็เพิ่งเคยขับบิ๊กไบค์อ่ะ กระโดดมาจากรถเล็กเลยมัน แรกๆมันก็ขับยากนะสำหรับผมอ่ะตอนนี้คอร์สเรียนยังไม่ไปโดนเลยแต่ว่าว่าจะไปเรียนคอร์สอยู่ ให้มีทักษะผมว่ามันจำเป็นอยู่ของพวกนี้เพราะรถพวกนี้มันมันหนัก เราใช้ความเร็วเยอะ มันก็ รถมันก็เอาอยู่ยากไหมมันก็ไม่ยากนะแต่มันก็ ก็ต้องหวั่นๆอยู่อะแล้วยิ่งยิ่งเวลาแบบ แล้วเหมือนว่าเราขับมาเงี้ย เหมือนจะเบรกกระทันหันอย่างเงี้ยรถมันก็อยู่นะ แต่มันก็จะ เหวอๆหน่อยผมเคยเกือบแหกโค้งรอบ ขับมาไม่ไม่กะแบบ ไม่กะแบบจะเข้าโค้งอ่ะแบบค่อยว่าจะค่อยๆไปแต่ลืมลืมดูอ่ะลืมแบบขับเพลินแล้วนี้พอจะเบรกเงี้ยรถน้ำหนักมันเยอะมันไหลของมันเองอ่ะ มันก็เลยแบบ เหวอหน่อยเกือบเกือบล้มเหมือนกันบอกเลย มันก็สำสำคัญจำเป็นมากเลยกับทักษะนะถ้าเพื่อนๆคนไหน หรือพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่สนใจ ออกก็ ออกมาแล้วก็ไปเรียนด้วยผมว่าช่วยได้เยอะ นะครับ อ่าแล้ววันนี้ก็ ผมจะมาพูด เรื่องแค่นี้ฮะเพื่อให้คนที่กำลังตัดสินใจที่จะออกรถเนี่ย พวกบิ๊กไบค์เนี่ย ไอ้รถประเภทนี้อยู่ ให้ตัดสินใจได้มากง่ายขึ้น แล้วก็เลือกรถที่ใช่สำหรับคุณรถที่ชอบคือรถที่ใช่นะครับ แต่วันนี้ ผมก็หมดเรื่องที่จะพูด ในคลิปนี้แล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม นะครับ ขอบคุณจริงๆฮะเพื่อเป็นกำลังใจเลยจริงๆมีคนดูผมก็ยิ่งอยากทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆ ผมก็จะพยายามทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆฮะ มีคนขอ top speed มาหลังจาก run-in แล้วผมก็ เดี๋ยวก็ว่าจะไปทำให้ดูฮะ อย่าดราม่ากันเด้อถ้าลงนะ ก็อยากให้รู้ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่ จะซัดเลยให้ดูเลย แป๊บเดียว แต่ผมไม่ค่อยขับรถเร็วแล้ว ผมเคยวิ่งสุดก็สองร้อยอ่ะ สองร้อยยี่สิบสุดแล้วผม ไปไม่ถึงนู่นผมก็กลัวเนาะ ทางมันไม่ค่อยดีฮะ แต่วันนี้คนที่ คนไหนที่ชอบนะฮะ ชอบ VDO นี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยครับ สวัสดี สวัสดีครับ